สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ของคุณฟองสนานจามรจันทร์นะครับซึ่งตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่สี่เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณฟองสนานให้ชื่อว่าผู้ว่าแบงค์ชาติพ้นคาดเหลือเพียงเคราะห์ เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้ครับ คุณฟองสนานบอกว่า ตั้งแต่วันเกิดเมืองเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเมื่อปีที่แล้วหรือเมื่อปีกลาย จนถึงวันเกิดเมืองปีนี้คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นช่วงเวลาหนึ่งปีเต็มที่เมืองต้องคาดร้ายทางโหรที่เรียกว่าปัสสาวะชีโว คาดนี้จะส่งผลด้านลบทางระเบียบกฎหมายต่อเมืองที่เหมือนกับไร้ขื่อแป ไร้หลักหลายเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีนักโทษเด็ดขาดชาย ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ แล้วยังเกิดเรื่องด้านลบทางระเบียบทางกฎหมายกับบุคคลสำคัญกับผู้นำกับคนที่มียศศักดิ์หลายคนหลายตำแหน่งนั้น คุณฟองสนานบอกว่าลุ้นตัวโก่งว่าในระหว่างหนึ่งปีที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปเนี่ยเหตุร้ายใดๆจะเกิดกับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยอย่างเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติหรือไม่ ด้วยข้อบ่งชี้ทางโหรที่ บอกว่าคาดร้ายที่เกิดกับลัคนาเมืองจะเล่นงานธนาคารและผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าอย่างจังด้วยเช่นกัน ถ้าเป็นคนเนี่ยก็ร้ายแรงเข้าข่ายท่านว่าชะตาคาดต้องอุบาทร้ายนักหนาทุกโศกโรคบีทาชีพชีวาอาจวอดวาย มิฉะนั้นบุตรภรรยาทรัพย์โภคาจักเสียหายพลากพลัดจัดกระจายปนปี้ร้ายไม่เป็นอัน เข้าขั้นนั้นเลยทีเดียว พูดง่ายๆก็คือว่าผู้ว่าหรือว่าคนในองค์กรเนี่ยอาจจะกระเด็นกระดอนไปคนละทิศคนละทางเพราะเจอเรื่องอุบาทบีบแล้วก็เล่นงานเอาแต่โชคดีที่หนึ่งปีมานี้เนี่ยดวงชะตาเมืองมีเกณฑ์ช่วยคานเอาไว้ถึงสองชั้น เลยทำให้องค์กรนี้และผู้นำแม้จะโดนเรื่องอะไรก็ตีฝ่าได้ด้วยหลักโหรคือหนึ่ง ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยและองค์กรอย่างธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยอยู่ในระหว่างเข้มแข็งด้วยหลักการความรู้และวิชาการ อันจะเห็นได้ว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยพยายามยืนบนหลักการอย่างเช่นเรื่องดอกเบี้ยนโยบายที่ถูกส่งสัญญาณบีบจากนายกรัฐมนตรีจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคือคุณเศรษฐาทวีสินเป็นระยะระยะให้ลดดอกเบี้ยลง แต่แบงก์ชาติก็รักษาท่าทีโดยไม่นำเอาตัวบุคคลหรือว่าองค์กรเข้าปะทะด้วยให้เป็นความรับผิดชอบของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.แทน และถึงแม้ว่าจะมีการปลอบการขู่ออกมาเป็นระยะระยะแต่นายกรัฐมนตรีแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ระวังตัวแจเหมือนกันไม่ให้ก้าวล่วงอำนาจของธนาคารแห่งประเทศไทยและคณะกรรมการนโยบายการเงิน เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะกระทบต่อความเชื่อมั่นได้ถ้าหากว่าใช้ท่าทีมากเกินไปจนอันตรายกับประเทศ และถูกวิพากษ์วิจารณ์ตามโฉลกถ้อยคำจะถึงตรูศัตรูจะปองผลาญแม้นหมิ่นประมาทการก็จะเป็นพยันตราย ประการต่อมาประการที่สอง ดาวที่ทำให้ผู้ว่าและธนาคารแห่งประเทศไทยต้องคาดร้าย ไม่ว่าจะร้ายแรงไม่ว่าจะกดดันแค่ไหนแต่ก็เป็นคู่มิตรใหญ่เกื้อกูลกันกับดาวตัวแทนผู้ว่าและธนาคารแห่งประเทศไทย ตามที่คนเรียนโหรเขาท่องกันมาเนี่ยคืออาทิตย์เป็นมิตรกับครูอีกทั้งเมื่อถูกทั้งขู่ทั้งปลอบมากเท่าไหร่ คนธนาคารแห่งประเทศไทยก็ดูคล้ายจะจับมือสามัคคีแล้วก็เป็นมิตรกันมากเท่านั้น เอาละเมื่อผ่านพ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาได้เนี่ย ในทางโหรแล้วถือว่าผู้ว่าแบงก์ชาติและธนาคารแห่งประเทศไทยพ้นระยะคาดร้ายได้อย่างสวยงาม และความเข้มแข็งก็มาเกิดตามมาเช่น เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธได้รับมอบทองคำน้ำหนักรวม สิบสองจุดห้า กิโลกรัมจากหลวงปู่คลาดครุธรรมโมวัดป่าบ้านใหม่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีในฐานะประธานสงฆ์และผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหรือว่าหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ทองคำดังกล่าวเนี่ยเป็นทองคำที่ได้รับการจัดงานบุญประเพณีผ้าป่า สิบสอง เมษายนสืบต่อแขนงคลังหลวงบูชาพระคุณองค์หลวงตา ตามเจตนารมณ์ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเพื่อสมทบเข้าเป็นทุนสำรองเงินตราพร้อมกับได้รับกำลังใจอีกเพียบเลย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยแรงกดดันจากการเดินหน้าแจกเงินหมื่น และการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลก็แรงจัดด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงต่อไปนี้แม้จะพ้นคาดร้ายไปแล้วก็จริง แม้จะเพิ่มความเข้มแข็งด้วยวิชาการความรู้หลักการต่อไปแล้วก็จริงแต่เคราะห์จากเกณฑ์อื่นจะมีมาท้าทายเป็นระยะระยะโดยเฉพาะอย่างยิ่งด่านที่เริ่มตั้งแต่ประมาณวันที่ สิบเก้า มิถุนายน จนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งคาดว่าจะเป็นระยะของการปรับครั้งใหญ่ในรัฐบาลหรือว่าพรรคร่วมหรือนโยบาย เป็นไปได้ ว่าผู้ว่าการแบงก์ชาติ ธนาคารแห่งประเทศไทยอาจจะโดนหางเลขไปด้วยเพียงแต่ว่าจะระดับไหนเท่านั้นเอง แต่เอาละ ไม่ว่าสถานการณ์หรือว่าตัวบุคคลจะผันแปรไปเยี่ยงใดลมการเมืองเนี่ยก็จะพัดพาแรงขนาดไหนก็ตามแต่เชื่อว่าองค์กรนี้ยังเข้มแข็งและจะเป็นความหวังให้พึ่งพิงได้ด้วยวิชาการหลักการมืออาชีพไปจนถึงประมาณวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า ส่วนตัวบุคคลเนี่ยก็อย่างที่เศรษฐพุทธผู้ว่าแบงก์ชาติได้กล่าวเอาไว้ในวันรับมอบทองคำก็คือคำพูดที่ว่านักการเมืองมาแล้วก็ไป ผู้ว่าแบงก์ชาติมาแล้วก็ไปแต่ธนาคารแห่งประเทศไทยจะยังคงอยู่ต่อไป